แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot คริสต์มาสนี้มีอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำพาคุณไปที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ในการเดินทางครั้งนี้คุณจะได้พบกับมิตรภาพ ความสดใส ความรัก ความสุข และอาจจะเป็นการเดินทางที่นำพาคนรักมาให้ด้วยนะคะ เป็นรักแรกพบ รักที่นำพารอยยิ้ม และความรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียว เป็นเพียงคนเดียวในชีวิต คนเดียวในจิตใจ แล้วก็ความรู้สึกที่เหมือนรัก ที่แม้เจอกันเพียงชั่วขณะ แต่มันมีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ และความคิดถึงตราตรึงอยู่ในจิตใจไปจนนิรันดร์นะคะ เป็นลักษณะของความโรแมนติกในช่วงคริสต์มาสนะคะ ถ้าหากได้เดินทางแล้วก็มีโอกาสเจอผู้เจอคู่ครอง และก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าที่มีความสดใสร่าเริง เป็นคนที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นใจและความ พิเศษเพียงหนึ่งเดียวในชีวิตที่จะได้เห็นค่ะ เรียกว่าจำไม่เคยลืมเลือนนะคะ คริสต์มาสนี้ใครเจอแล้วก็บอกด้วยนะคะ